ความมั่นใจเนี่ย มันมีรากศัพท์ นะครับ มาจากหลายภาษาเลย แต่พระคัมภีร์พูดถึงมีอยู่คำหนึ่งซึ่งเป็น ตรงกับคำภาษาอังกฤษที่เราจะมักจะใช้กัน ก็คือคำว่า confidence นะครับ ฉะนั้น คำถามในเช้าวันนี้เราจะถามพี่น้องว่า How can I maintain confidence in God? ฉันจะรักษาความมั่นใจ ในพระเจ้าได้อย่างไร พระเจ้าพระบิดาพระองค์เจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับวันเวลาโอกาสที่พระองค์ ทรงประทานให้กับเราทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่ท่ามกลางเราในเช้าวันนี้ และการเจิมของพระองค์นั้นยังอยู่กับเราทั้งหลายทุกคนข้าแต่พระเจ้า ขอพระวจนะของพระองค์ในเช้าวันนี้ที่จะเตือนใจเราหนุนใจเรา ในเรื่องของความมั่นใจในพระองค์ข้าแต่พระเจ้าที่ความมั่นใจของเรานั้นจะไม่หวั่นไหว ความมั่นใจของเราจะยั่งยืนอยู่กับพระองค์ความมั่นใจของเรานั้นจะยึดอยู่ที่พระองค์ข้าแต่พระเจ้าลูกขอขอบพระคุณพระองค์ขอการเจิมของพระองค์ในเช้าวันนี้อยู่กับข้าพระองค์และอยู่กับพี่น้องของข้าพระองค์ให้เขาได้เข้าใจในพระวจนะคำของพระองค์และรู้ถึงจุดประสงค์ที่พระองค์ทรงมีในชีวิตของเขาจุดประสงค์ที่พระองค์ทรงเลือกและทรงเลือกเขาในชีวิตของเขาข้าแต่พระเจ้าลูกขอขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับหัวข้อในเช้าวันนี้ที่ผมอยากจะแบ่งปันกับพี่น้องนะครับ มีชื่อว่า เราจะรักษาความมั่นใจในพระเจ้าอย่างไร นะครับเราจะรักษาความมั่นใจในพระเจ้าอย่างไรหรือ จะให้พี่น้องถามตัวเองนะครับว่าฉัน ฉันจะรักษาความมั่นใจในพระเจ้าได้อย่างไร พี่น้องครับความมั่นใจเนี่ย มันเป็นความรู้สึกนะครับ พี่น้องเห็นด้วยไหมครับ ความมั่นใจเป็นความรู้สึกไหม ใช่ไหมครับเป็นความรู้สึก ความรู้สึก จากไหนครับ จากใจหรือจากสมอง จากใจหรือจากสมองครับ อ่าจากใจเพราะอะไรครับเพราะมันมีคำว่าใจอยู่ด้านหลังไงมันเลยคือว่ามั่นใจจากใจใช่ไหมครับอ่าโอเคนั่นคือความมั่นใจ นะครับ ความมั่นใจเนี่ย มันมีรากศัพท์นะครับ มาจากหลายภาษาเลย แต่พระคัมภีร์พูดถึงมีอยู่คำหนึ่งที่เป็น ตรงกับคำภาษาอังกฤษที่เราจะมักจะใช้กันก็คือคำว่า confidence นะครับ confidence ภาษาอังกฤษนี้นะครับ เป็นคำเดียว คำหนึ่งคำเดียวที่ใช้ในภาษาพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่ และมีความหมายในภาษาไทยอยู่ห้าคำด้วยกัน นะครับ confidence ในที่นี้ พระคัมภีร์ภาษาไทยแปลออกมาห้าความหมายด้วยกัน ขอโทษครับห้าคำด้วยกันแต่มีความหมายเดียวกัน นั่นคือหนึ่ง มั่นใจ แน่ใจ วางใจ ไว้ใจ และเชื่อใจความหมายเดียวกันเลย แต่พระคัมภีร์ทำไมเขียน ความหมาย ถ้อยคำที่ต่างกันเพราะอะไร มั่นใจ แน่ใจ วางใจ ไว้ใจ และเชื่อใจ ไม่ได้ต่างกันเลยใช่ไหมครับพี่น้อง ความหมายเดียวกันเลย แต่พระคัมภีร์ใช้ คำคำนี้ มาผูกใจเราทั้งหลายไว้ เพราะอะไรครับ เพราะคำแรกที่ผมอยากจะนำเสนอพี่น้องก็คือ ผมเชื่อว่าพี่น้องรู้จักมันดีและพี่น้องบางคนก็ท่องได้ด้วย เฮบรูบทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่ง เฮบรูบทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่งบอกว่าครับความเชื่อคือความ มั่นใจ ในสิ่งที่หวังไว้ นะครับเป็นความแน่ใจ ในสิ่งที่มองไม่เห็น นะครับ มั่นใจแน่ใจ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า confident นะครับ สดุดี เจ็ดสิบเอ็ดข้อที่ห้า กษัตริย์ดาวิดเขียนไว้อย่างนี้ครับเพราะพระองค์ทรงเป็นความหวังของข้าพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงเป็นที่วางใจของข้าพระองค์ตั้งแต่วัยหนุ่มของข้าพระองค์ กษัตริย์ดาวิดวางใจ ก็ confident อีกนั่นแหละ นะครับ สามคำแล้วนะครับพี่น้อง มั่นใจ แน่ใจ วางใจ นะครับ พี่น้องรู้สึก ใจพี่น้องตอนนี้อยู่มั่นใจแน่ใจหรือวางใจครับอ่า นะครับโอเคเยเรมีย์ สิบเจ็ดข้อเจ็ด พระคำของพระเจ้าบอกว่าอย่างนี้คนที่วางใจในพระเยโฮวา ย่อมได้รับพร และผู้ซึ่งวางใจของเขาอยู่ในพระยะโฮวา ภาษาอังกฤษก็จะคำว่า confident อีกเหมือนกันละครับพี่น้อง นะครับ มั่นใจ แน่ใจ วางใจ แล้วก็ไว้ใจ นะครับ อ่า นี่คือข้อพระคัมภีร์ที่เราวางใจ แน่ใจ ไว้ใจ เชื่อใจ ในพระเจ้าของเรา แต่คำคำเดียวกันนี่แหละ พระเจ้าก็ใช้คำเดียวนี่แหละ พูดกับเราเหมือนกันในพระคัมภีร์สดุดีหนึ่งร้อยสิบแปด ข้อแปด หนึ่งร้อยสิบแปดข้อแปดบอกว่าอย่างนี้ครับ การวางใจในพระยะโฮวา ก็ดีกว่าที่จะ ไว้ใจในมนุษย์ เห็นไหมครับคำคำเดียวกันเลย แต่พระคัมภีร์สอนเราว่า วางใจในพระเจ้าดีกว่าวางใจใน มนุษย์ พี่น้องเมื่อพี่น้องฟังแล้วพี่น้องเอาบอกว่าอาจจะแย้งก็ได้เพราะบางคนพี่น้องก็คิดว่าไว้ใจได้ จริงไหมครับ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าพี่น้องอย่าวางใจในมนุษย์ แต่พระคัมภีร์บอกว่า ดีกว่าไว้ใจมนุษย์ อย่าวางใจกับดีกว่าไม่เหมือนกัน พี่น้องเห็นด้วยไหมครับ หรือพี่น้องคิดว่า น่าจะเหมือนกันนะ อย่า วางใจอย่าแปลว่าอะไรครับ เลิกไม่เอา ใช่ไหมครับ ดีกว่าคืออะไรครับ ดีกว่าคืออะไรครับ เทียบกันแล้ว อันไหนดีกว่ากันจริงไหมครับแต่ไม่ได้หมายความว่าอีกอันหนึ่งไม่ดี ทำไมพระคัมภีร์สอนเราอย่างนี้ล่ะครับพี่น้อง เพื่อนของเราญาติพี่น้องของเราพี่น้องบอกว่าฉันยังไว้ใจได้ แต่พี่น้องครับ ท่านไม่สามารถวางใจและไว้ใจพี่น้องหรือญาติหรือเพื่อนของท่าน ได้ทุกเรื่อง จริงไหมครับ ท่านวางใจไว้ใจเชื่อใจพี่น้องของท่านได้ทุกเรื่องไหม ได้ทุกเรื่องไหมครับ ทำไมครับ ทำไมถึงวางใจได้บางเรื่องแล้วบางเรื่องไว้ใจไม่ได้เพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับถึง วางใจไว้ใจเชื่อใจได้ไม่ทุกเรื่องเพราะอะไรครับ ทั้งๆที่เขาเป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนสนิทของเรา เพราะเป็นคนเขาเป็นคนไม่ดีเหรอ ไม่ใช่ เพราะเขาเหล่านั้นมีข้อจำกัดครับพี่น้อง มนุษย์ทุกคนมีข้อจำกัด เขาอาจจะทำได้บางเรื่อง และอาจจะทำ ไม่ได้บางเรื่อง แม้แต่หมอเอง ก็ไม่สามารถรักษาได้ทุกโรค เพราะอะไรครับ เพราะเขาไม่เก่งเหรอ ไม่ใช่เพราะเขามีข้อจำกัด เช่นเดียวกันครับพี่น้องนี่คือสิ่งที่พระเจ้ากำลังสอนเราว่า เราจะมั่นใจในพระเจ้าได้อย่างไร นะครับ โอเคข้อพระคัมภีร์ต่อไปนะครับ สุภาษิต สิบสี่ข้อยี่สิบหกบอกว่าในความยำเกรงพระยะโฮวามีความไว้เนื้อเชื่อใจที่เข้มแข็ง เมื่อเรายำเกรงพระเจ้า พระเจ้าบอกว่าเราจะมีความ ไว้เนื้อเชื่อใจที่เข้มแข็ง นี่ก็คือ confidence อีกเหมือนกัน พี่น้องครับแน่ใจ มั่นใจ วางใจ ไว้ใจ เชื่อใจ มันเป็นความรู้สึกที่มาจากใจเรา และความรู้สึกนี้แหละ บางครั้ง เรามั่นใจ บางครั้ง เราแน่ใจ บางครั้งเราวางใจ บางครั้งเราเชื่อใจ และ บางครั้ง เราก็ไม่แน่ใจ หลายครั้งเราก็ไม่มั่นใจ และหลายครั้งเราก็ไม่เชื่อใจด้วย ใช่ไหมครับ เป็นเรื่องปกติธรรมดานี่คือความรู้สึกของเรา ขึ้นอยู่กับอะไรครับพี่น้อง ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่พี่น้องได้เจอ และขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะพี่น้องที่พี่น้องได้เจอเช่นเดียวกัน ฉะนั้นพระคัมภีร์สอนเราครับว่า รักษาใจของท่าน รักษาใจของท่าน เพราะไม่มีใครสามารถรักษาใจท่านได้ ถ้าท่าน อยากจะให้พระเจ้ารักษาใจท่าน ท่านต้องยอมพระเจ้า ยอมทำในสิ่งที่ท่านบางครั้งท่านอาจจะไม่อยากทำท่าน ไม่อยากจะทำด้วย แต่ไม่มีทางอื่นใดเลยถ้าพระพี่น้องไม่ยอมกับพระเจ้านะครับพระเจ้าไม่สามารถ หลอมจิตใจของท่านใหม่ได้ ท่านไม่สามารถมั่นใจในพระเจ้าได้ท่านไม่สามารถเชื่อใจในพระเจ้าได้ท่านไม่สามารถรักษาและเก็บความมั่นใจเชื่อใจแน่ใจวางใจ ในพระเจ้าได้ถ้าท่านไม่ยอม นะครับ ฉะนั้นครับพี่น้องครับความรู้สึกเหล่านี้ ของแต่ละคน ไม่ได้ มีมาตั้งแต่เกิด ไม่ใช่ท่านคลอดออกมาแล้วไม่ใช่ท่านเกิดออกมาแล้วท่านจะมีความรู้สึกอย่างนี้ได้ความรู้สึกเหล่านี้ท่านต้อง สร้างขึ้นมาเองทำขึ้นมาเองและเรียนรู้ขึ้นมาเองจากประสบการณ์และจากความสัมพันธ์ ถ้าท่านต้องการมีความสัมพันธ์กับพระเจ้ามั่นใจในพระเจ้ามากขึ้นท่านต้องมี ความสัมพันธ์กับพระเจ้ามากขึ้น นะครับ โอเค ผมได้เกริ่นให้กับพี่น้อง แล้วนะครับว่า อะไร อย่างไร คือความมั่นใจแน่ใจวางใจไว้ใจและเชื่อใจ นะครับ ทีนี้เรามาเข้าถึงหัวข้อที่ผมได้เกริ่นเมื่อตอนแรกว่า เราจะรักษาความมั่นใจ รักษาความมั่นใจที่เรามีต่อพระเจ้าได้อย่างไร ทำอย่างไรที่ความมั่นใจของพระเจ้าความไว้วางใจของท่านความเชื่อใจของท่านกับพระเจ้าเนี่ย มันจะไม่ มันจะไม่เป็นแบบนี้คืออะไรครับ ไม่มั่นคง วันนี้มั่นใจ เมื่อกี้นี้ ท่านนมัสการพระเจ้าเฮ้ฮาเลลูยาพระเจ้าเจิม มั่นใจแน่ใจพระเจ้าอยู่ด้วย พรุ่งนี้ความมั่นใจความแน่ใจของท่านกับพระเจ้ายังอยู่เหมือนเดิมไหม ถามตัวท่านเองนะครับว่ายังอยู่เหมือนเดิมไหม นะครับโอเค วันนี้จะฝากพระคำ ให้กับพี่น้องสี่ข้อด้วยกัน สี่หัวข้อด้วยกันที่จะฝากให้กับพี่น้อง ว่าเราจะรักษาความมั่นใจในพระเจ้าได้อย่างไร นะครับหนึ่ง สิ่งที่จะช่วยเรารักษาให้มีความมั่นใจในพระเจ้านะครับหนึ่ง ให้พระวจนะของพระเจ้านั้น ครอบครองจิตใจของท่าน ให้พระวจนะของพระเจ้าครอบครองจิตใจของท่าน นะครับ นี่เป็นข้อที่หนึ่งที่พระเจ้าทรง มอบให้กับเรานะครับโคโลสีบทที่สามข้อที่สิบหกบอกว่าอย่างนี้ครับ จงให้พระวจนะของพระคริสต์ดำรงอยู่ในท่านอย่างบริบูรณ์ ให้พระคำให้พระวจนะให้พระสัญญา ที่มีอยู่แล้วที่ท่านได้แล้วเนี่ยอยู่ในท่าน ก็นั่นหมายความว่าท่านต้องรู้ ว่ามีข้อนี้มีพระสัญญานี้ สำหรับข้าพเจ้าสำหรับตัวข้าพเจ้าสำหรับที่พระเจ้าให้กับเราไว้ เพื่อเราจะมั่นใจ นะครับอ่ะเรามาดู พระคำอีกสองข้อนะครับ โรมบทที่สิบข้อที่สิบเจ็ด ผมคิดว่าพระคำข้อนี้เนี่ย พี่น้องก็รู้กันดีหมด เหมือนกับเฮบรูบทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่ง เฮบรูบทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่งบอกว่าความเชื่อคือความมั่นใจ โรมบทที่สิบข้อที่สิบเจ็ดบอกว่า ฉะนั้นความเชื่อมาโดยการได้ยิน ความเชื่อคือความมั่นใจความเชื่อคือความมั่นใจความเชื่อมาโดยการได้ยิน มีอะไรเหมือนกันไหมครับ มีอะไรเหมือนกันไหมครับ ความเชื่อคือความมั่นใจความเชื่อมาโดยการได้ยิน ฉะนั้นถ้าเราจะมั่นใจ เราก็ต้องได้ยินถูกไหมครับพี่น้อง ถูกไหมครับ อืม ยกตัวอย่าง เรามีจอ เรามีจอเนี่ยสวยมากเลย นะครับ ก่อนที่เราจะซื้อคนขายก็พูดสรรพคุณให้เราเยอะแยะไปหมดเลยจอนี้ สิบแปดนิ้วยี่สิบนิ้วอะไรนี่ทั้งหมดเยอะแยะหมดเลย ถูกไหมครับ คนขายก็จะบอกว่าอันนี้คืออะไรและนี่คืออะไรแล้วมีประโยชน์อะไรใช้จะทำอะไร เราก็เก็บข้อมูลเราก็ได้ยินเราก็ได้ยินเขาพูดอะไรมา แล้วสุดท้ายก็คืออะไรครับ เราก็มั่นใจว่าถ้าเราซื้อแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะใช้ในประโยชน์ให้กับเราได้ เช่นเดียวกันครับพี่น้อง ท่านจะมั่นใจในพระเจ้าท่านก็ต้องได้ยินพระวจนะคำของพระเจ้า เหมือนกับนะครับพี่น้อง ข้างล่างเรามีสระน้ำ ถ้าพี่น้องกระโดดลงไปในสระน้ำเกิดอะไรขึ้นครับ เปียกขอบคุณครับคุณเหมียวเปียกถูกต้อง ถ้าโดดลงไปในน้ำแล้วท่านจะจะไหม้ไหม ไม่ไหม้ ถูกไหมครับ มันจะเปียกมันไม่ไหม้เพราะมันเป็นน้ำ เช่นเดียวกันครับพี่น้องถ้าท่านมีพระคำของพระเจ้าท่านจุ่มในพระคำของพระเจ้าท่านอยู่กับพระคำของพระเจ้าท่านจะไหม้ไหม มันก็ไม่ไหม้ครับพี่น้อง แต่ความคิดความคิดของท่านจะมีแต่ถ้อยคำของพระเจ้าที่จะช่วยท่านให้เกิดความมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นคำพระสัญญา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดเตรียม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ที่พระเจ้าทรงมอบไว้ให้ในพระคำของพระเจ้า เป็นของเราหมดเลย นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีความมั่นใจในของพระเจ้าได้ เพราะถ้อยคำของพระเจ้าพูดไว้อย่างนั้น และถ้าเราไม่รู้ถ้อยคำของพระเจ้าท่านก็ไม่มีความมั่นใจในพระเจ้าแน่นอนเป็นเรื่องปกติและเป็นเรื่องธรรมดา ฉะนั้น ถ้าท่านต้องการความมั่นใจในพระเจ้ารักษาความมั่นใจข้อที่หนึ่งคือท่านต้องมี พระวจนะคำของพระเจ้าครอบครองอยู่ในใจของท่าน นะครับ โอเค ผมยกตัวอย่างพระคำอีกข้อหนึ่ง นะครับ ใน พระคำมาระโก นะครับพูดถึง หญิงคนหนึ่งที่เป็นโรคโลหิตตกอ่าพี่น้อง เคยได้ยินพ่อพระคำข้อนี้ไหมครับ อ่าผมคิดว่าพี่น้องคนคุ้นเคยแม้กระทั่ง โบสถ์เรายังร้องเพลงนี้เลย จริงไหมครับ โบสถ์เรายังร้องเพลงนี้เลย พระคัมภีร์บอกว่ามีหญิงคนหนึ่งเนี่ย เป็นโรคโลหิตตกมาสิบสองปี นะครับพระธรรมมาระโกบทที่ห้า ข้อยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดนะครับโอเคเรามาดูถ้อยคำด้วยกัน มาระโกบทที่ห้าข้อยี่สิบห้าถึงข้อยี่สิบแปด ข้อยี่สิบห้าบทพระคำบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นโรคตกเอ่อโทษครับซึ่งเป็นโรคตกเลือดมาสิบสองปีแล้ว และ ได้ทนทุกข์ทรมาน หลายอย่างจากหมอหลายคนได้เสียทรัพย์ทั้งหมดที่นางมีอยู่และไม่ดีขึ้นเลยแต่กลับแย่ ลง พี่น้องครับ ถ้าเราป่วยเนี่ย โดยธรรมชาติถ้าเราป่วย เราก็อยากหายเร็วๆถูกไหม แต่พระคัมภีร์นี่บอกว่าผู้หญิงคนนี้ ป่วยต้องสิบสองปี ทำไมอ่ะ เธอยอมป่วยเหรอครับต้องรอทนทุกข์สิบสองปีไม่ใช่ แต่ความมั่นใจของเขาอยู่ที่ไหนก่อนครั้งแรก น้องทราบไหมครับความมั่นใจของเขาครั้งแรกอยู่ที่ไหนท่าน ตามพ่อพระคัมภีร์นี่บอกว่า เขาไปหาหมอมาแล้วหลายคน อ่า พี่น้องครับโดยปกติทั่วไปถ้าเราไม่สบายเราก็ไปหาหมอเพราะเรามั่นใจว่าหมอจะรักษาเราจริงไหม อ่าเป็นเรื่องปกติครับ อย่างที่ผมเกริ่นมาแรก หมอก็ไม่สามารถรักษาได้ทุกโรค นะครับเพราะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นหมอไม่ดี แต่เขามีข้อจำกัดมีความสามารถที่จำกัด นะครับ เพราะพี่บอกว่า หมดเงินไปแล้ว ต้องสิบสองปี ผมคิดว่าเธอคงไม่มีความไม่มีทางเลือกนะครับเธอต้องรอ สิบสองปี แต่ ข้อยี่สิบเจ็ด พระคำพูดว่าไงครับ เธอ ได้ยิน เรื่องของพระเยซู ไหมครับ เธอได้ยินเรื่องของพระเยซูพี่น้องครับสมัยก่อนเนี่ย ยังไม่มีพระคัมภีร์เลยนะครับ ยังไม่มีพระคัมภีร์ในมือถือของท่าน ไม่มีอะไรเลยนอกจาก คนอื่นเขาพูดอะไรพูดอะไรพูดอะไรมาจะรับสารข้อมูลอะไร ต้องมาจากคนใกล้เคียงญาติพี่น้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละ แต่สมัยนี้ ถ้าคนในสมัยก่อน มาอยู่ณปัจจุบันนี้ เขาคงอิจฉาพี่น้องแหละ เพราะอะไรครับ เพราะพี่น้องมีมือถือมี iPad มี iPhone มีอะไรก็แล้วแต่ และถ้าพี่น้องต้องการดูพระคัมภีร์พี่น้องแค่สัมผัสปุ่มมันเท่านั้นเอง พระคำของพระเจ้า ก็ขึ้นมาให้พี่น้องแล้ว แต่สมัยนั้นมันไม่มีแบบนั้นครับ ฉะนั้นพี่น้องครับเรามีโอกาสที่จะได้ยินพระคำมากกว่าเขา เรามีโอกาสได้ยินพระคำมากกว่าเขาครับเพราะฉะนั้นความมั่นใจของท่านมีมากกว่าเขาโอกาสที่ดีของท่านมีมากกว่าเขานะครับ โอเค นางได้ยินเรื่องของพระเยซู นะครับพระคัมภีร์บอกว่านางได้ยินเรื่องของพระเยซู และแน่นอนครับ เรื่องที่นางได้ยินเนี่ย แน่นอน ว่า เป็นเรื่องที่พระเยซูรักษาโรคคนป่วยพระเยซูทำอาการอัศจรรย์พระเยซูทำ ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับหญิงคนนี้จึงทำไมครับ ตัดสินใจ และ ก่อนที่จะตัดสินใจ ก่อนที่จะตัดสินใจเบียดเสียดไปหาพระเยซู เธอ ต้องมั่นใจแน่ว่าพระเยซูรักษาเธอได้ เพราะ เธอได้ยินเรื่องของพระเยซู มาเยอะแล้วเป็นข้อมูลแล้ว เป็นข้อมูลที่เธอได้รับแล้ว เช่นเดียวกันครับพี่น้อง เราจะมั่นใจในพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเราต้องได้รับข้อมูลจากพระเจ้ามากยิ่งขึ้น เป็นไปไม่ได้เลยครับ ถ้าพี่น้องจะมั่นใจในพระเจ้าแล้วพี่น้องได้รับข้อมูลอย่างอื่นมา พระคัมภีร์สอนเราครับว่า เมื่อนางแตะต้องชายฉลองของ พระองค์แล้ว โรคนั้นก็หายไป และพระเยซูตอบว่าอะไรครับ ข้อยี่สิบแปด ขอโทษสิครับข้อสามสิบสี่ พระเยซูตอบว่าอะไรครับพี่น้องอยู่ในชีตของท่านพระเยซูตอบว่าอะไรครับ ลูกสาวเอ๋ย ความเชื่อของเจ้าทำให้เจ้าหายเป็นปกติ นั่นหมายความว่าความมั่นใจของเธอทำให้เธอหายเป็นปกติ พระเยซูไม่ได้บอกว่าเราทำให้เธอหายแต่พระเยซูบอกว่า ความเชื่อของเธอทำให้เธอหาย ฉะนั้นครับพี่น้องครับความมั่นใจของท่านกับพระเจ้าเนี่ยแหละเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านหาย เป็นส่วนที่ขนาดที่ทำให้พระเจ้าจัดเตรียมให้กับท่านพระเจ้าเตรียมให้แล้วพระเจ้ามีไว้ให้แล้วแต่ ท่านได้หรือไม่ได้ท่านมั่นใจไหม นี่แหละครับประเด็นสำคัญท่านมั่นใจหรือเปล่าว่าพระเจ้าให้กับท่าน ถ้ามาท่านมั่นใจท่านก็ได้ถ้าท่านมันไม่มั่นใจท่านก็ ไม่ได้ขอบคุณครับ